สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่ามาคุยกันเรื่องการต่อรองเงินเดือนนะคะทำยังไงให้มันได้ผลดีที่สุด
ครับผม
เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลย มีกลยุทธ์ มีขั้นตอนต่างๆ ที่บอกไว้
ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยเขาเน้นเลยว่าจะทำยังไงให้การคุยเรื่องเงินเดือนมันเอ่อมีประสิทธิภาพ
อืมอืม
สะท้อนคุณค่าของเราจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่แบบเดินเข้าไปขอเงินเพิ่มเฉย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญ เทคนิคข้อควรจำต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ เอาไปปรับใช้กันเนอะ
ๆ ครับผม
ทีนี้จุดเริ่มต้นที่ข้อมูลเน้นมากๆเลย คือเรื่องการเตรียมตัวสำคัญสุด
ถูกต้องครับ อันนี้คือหัวใจเลย ก่อนจะไปคุย ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรามีดีอะไร
ๆ อ๋อ คือต้องชัดเจนกับคุณค่าตัวเอง
ใช่ครับ ชัดเจน แล้วต้องมีหลักฐานด้วยนะ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง แบบว่าต้อง list มาเลยผลงานเด่นๆ ที่วัดผลได้จริง
วัดผลได้นี่หมายถึงพวกตัวเลข
ๆ ครับ เช่นเอ่อลดต้นทุนไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไปเพิ่มยอดขายได้เท่าไหร่ หรือโปรเจกต์ที่ทำสำเร็จเนี่ยมันมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง หรือแม้แต่คำชมจากหัวหน้าก็ได้นะ คืออะไรก็ได้ที่มันจับต้องได้จริงๆอะครับ
อืม อืม เข้าใจค่ะ คือต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์มายืนยัน ไม่ใช่แค่บอกว่า หนูทำงานเก่งค่ะอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ มันน่าเชื่อถือกว่ากันเยอะ
โอเค นอกจากรู้จักตัวเองแล้ว เรื่องนอกตัวอย่างข้อมูลตลาดล่ะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหม
โอ้โหสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ไม่รู้ข้อมูลตลาดนี่เหมือนเราเอ่อตาบอดคลำทางเลยนะ
ค่ะ
ต้องไปหาข้อมูลก่อนครับว่าไอ้ตำแหน่งแบบเราเนี่ยในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยเรทมาตรฐานมันอยู่ประมาณไหน
อ๋อ ต้องมี benchmark
ใช่ครับ แล้วก็ดูปัจจัยอื่นด้วยนะ เช่น บริษัทอยู่แถวไหน ขนาดใหญ่เล็กแค่ไหน พวกนี้มีผลหมดเลย
เพื่ออะไรคะ การรู้ข้อมูลตลาดเนี่ย
เพื่อให้เราตั้งต้นตัวเลขได้สมเหตุสมผลไงครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะเรียกประมาณไหน ไม่ใช่เรียกสูงไปจนเขารับไม่ได้ หรือต่ำไปจนเราเสียประโยชน์
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีข้อมูลตัวเอง มีข้อมูลตลาด ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสร้าง สิ่งที่เรียกว่าข้อเสนอคุณค่าหรือ value proposition
ครับผม ตัวนี้สำคัญมาก
จากข้อมูลที่เรามี เขามีเทคนิคแนะนำไหมคะว่า จะทำยังไงให้ value proposition ของเรามันเอ่อมันทรงพลัง
มีครับ จุดที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้มองแค่ว่าเราเคยทำอะไรมาในอดีตนะ
อ้าว แล้วมองอะไรคะ
เขาเน้นให้เราเชื่อมโยงครับว่า ไอ้ทักษะประสบการณ์ที่เรามีเนี่ย มันจะไปสร้างประโยชน์อะไรให้องค์กรเขาในอนาคต
อ๋อ เน้นอนาคต
ใช่ครับ แล้วต้องยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ด้วยนะ เช่นแบบว่าเอ่อด้วยประสบการณ์ด้านนี้ของผมเนี่ย ผมสามารถช่วยลดเวลาทำงานตรงนั้นลงได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
อืม คือทำให้เขาเห็นเลยว่า จ้างเราหรือขึ้นเงินเดือนให้เราแล้วมันคุ้มนะ เขาจะได้อะไรกลับไป
ถูกต้องครับ ชัดเจนแบบนั้นเลย
ทีนี้ ข้อมูลพูดถึงเรื่องจังหวะเวลาด้วย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลย การเลือกเวลาคุยเนี่ยมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
มีผลมากครับ อันนี้ข้อมูลเขาชี้ชัดเลยนะว่า ช่วงเวลาทองเนี่ยก็คือตอนประเมินผลงานประจำปี
อ๋อ ตอน performance review
ใช่ครับ หรือหลังจากที่เราเพิ่งทำผลงานเด่นๆสำเร็จไปหมาดๆเลย เพราะตอนนั้นคุณค่าเรากำลังชัดเจนสุด
แล้วถ้าเป็นกรณีหางานใหม่ล่ะคะ จังหวะคือตอนไหน
ๆ ถ้าเป็นงานใหม่นะ กลยุทธ์คือรอให้ได้ข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนครับ
อ๋อ รอ offer letter
ใช่ครับ ได้เอกสารมาแล้วค่อยเริ่มคุยเรื่องตัวเลข มันจะทำให้เราอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อมีอำนาจต่อรองมากกว่า ไม่ใช่คุยลอยๆ ตอนสัมภาษณ์
โอเค ได้จังหวะแล้วพอถึงเวลาต้องคุยจริง ๆ เรื่องการสื่อสารนี่สิคะ น่าจะสำคัญสุดๆ
แน่นอนครับ
มีคำแนะนำไหมคะ เช่นแบบควรบอกตัวเลขเป๊ะๆไปเลย หรือว่าเสนอเป็นช่วงดีกว่า
ข้อมูลแนะนำอย่างหลังครับ คือให้เสนอเป็นช่วงเงินเดือนหรือ salary range
อ๋อ เป็นช่วงเหรอคะ
ครับ เช่น แทนที่จะบอกขอ สี่หมื่นเป๊ะๆ ก็อาจจะบอกว่าเอ่อจากข้อมูลตลาดและคุณสมบัติของดิฉัน ผมคิดว่าช่วง สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมครับ
ครับ ทำไมถึงแนะนำแบบนี้คะ
มันสร้างความยืดหยุ่นครับ เปิดพื้นที่ให้คุยกันต่อได้ แล้วก็เอ่อในทางจิตวิทยานะ มันเหมือนเราปักธงตัวเลขขั้นต่ำที่เราโอเคไว้แล้วด้วย
น่าสนใจค่ะ ให้ช่วงเหมือนเปิดประตูให้คุยกันง่ายขึ้นเนาะ แล้วถ้าเกิดเอ่อข้อเสนอที่เขาให้มามันยังไม่ใช่ตัวเลขที่เราหวังไว้ทั้งหมดล่ะคะทำไงต่อดี
ครับ ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งรีบตอบรับหรือปฏิเสธทันที
ค่ะ
ข้อมูลแนะนำให้มองภาพรวมครับ ลองถามถึงองค์ประกอบอื่นๆของค่าตอบแทนดู เช่นโบนัสล่ะ มีไหม ปรับเงินเดือนประจำปีเป็นยังไง หรือมีสวัสดิการอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจบ้างไหม
อ๋อ คือให้ดูแพ็กเกจรวมไม่ใช่แค่ base salary อย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ต้องเตรียมแผนสำรองไว้ด้วย หรือที่เรียกว่า Plan B
Plan B นี่คือเกี่ยวกับพวกผลประโยชน์ที่ไม่ใช่ตัวเงิน
ถูกต้องครับ ถ้าตัวเลขเงินเดือนมันยังไม่ได้จริงๆอะนะ ลองดูว่ามีอย่างอื่นที่น่าสนใจไหม เช่น ทำงานจากที่บ้านได้ไหม ชั่วโมงทำงานยืดหยุ่นหรือเปล่า หรือมีโอกาสให้ไปเรียนไปพัฒนาตัวเองไหม
อืม
บางทีพวกนี้อาจจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวก็ได้นะครับ มันก็คือค่าตอบแทนอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ เข้าใจเลย ครอบคลุมดีมากค่ะ พอคุยกันไปใกล้จะจบแล้ว มีอะไรที่แบบห้ามลืมเด็ดขาดเลยไหมคะ
มีครับ อันนี้สำคัญมาก ย้ำเลยนะ คือพอตกลงกันได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เงินเดือน โบนัส สวัสดิการ หรือเงื่อนไขพิเศษอื่นๆ
ค่ะ
ต้องสรุปให้ชัดเจนและที่สำคัญที่สุดคือ ต้องขอเอกสารยืนยันข้อตกลงทั้งหมดเป็นลายลักษณ์อักษรเสมอ
อ๋อ ต้องมีหลักฐานเป็นกระดาษหรืออีเมลยืนยัน
ใช่ครับ ป้องกันความเข้าใจผิดกันที่หลังสำคัญมากๆครับจุดนี้
สรุปแล้วนะคะ การต่อรองเงินเดือนให้สำเร็จเนี่ย มันเหมือนการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเลยเนาะ ทั้งการเตรียมตัวที่ดีมาก ๆ การสื่อสารคุณค่าตัวเองออกไปอย่างตรงจุด มั่นใจ แต่ก็ต้องยืดหยุ่นด้วย
ครับผม
แล้วก็ต้องมีแผนสำรองไว้เผื่อไว้เสมอ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการเปลี่ยนมุมมองตัวเอง จากที่เราเป็นผู้ขอเนี่ยให้กลายเป็นผู้เสนอคุณค่า ที่องค์กรเขาจะได้รับประโยชน์จากการมีเราอยู่ในทีม
โอ้โห วันนี้เราได้เจาะลึกแง่มุมสำคัญสำคัญกันเยอะเลยนะคะเนี่ย ก่อนจะจากกันไปมีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังไปลองคิดต่อไหมคะ
อืม มีครับ น่าคิดเหมือนกันนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากตัวเลขเงินเดือน สวัสดิการที่เราคุยกันวันนี้อะครับ มันมีคุณค่าหรือปัจจัยอะไรอีกบ้างที่เป็นเรื่องระยะยาวที่เราควรจะเอามาพิจารณาด้วยในการเจรจา
ค่ะ
เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่าไอ้บทบาทหน้าที่ใหม่หรือที่ที่เราอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ความสุข ความก้าวหน้าของเราในระยะยาวได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินอย่างเดียว
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ให้กลับไปคิดต่อกันได้ดีเลย